สวัสดีครับ พบกับช่อง The BigBank นะครับผมปิ้ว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  นี่วันนี้เราก็พาทุกท่านมารีวิวร้านอาหารเปิดใหม่อีกแล้วนะครับ กับร้านป หกทับสามนี่ดูด้านหลังผมเลย ร้านป หกทับสามนะครับ ร้านนี้เพิ่งจะเปิดใหม่อยู่ที่กรุงเทพกรีฑาสิบห้า แยกหนึ่งเนี่ยครับ ด้านหลังก็ เป็นมีร้านค้าเยอะเหมือนกัน ก็ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวให้ทุกท่านชมเลยว่าอาหารเขามีอะไรที่น่าชิมน่าสนใจบ้าง แต่ก่อนร้านเขาจะอยู่ตรงไหนนะ
ตรงแยกลำสาลี
ตรงแยกลำสาลีครับผมร้านเก่าเขาเป็นร้านเล็ก ๆ แต่นี่เขามาเป็นร้านใหม่แล้วร้านใหญ่โตเลย เดี๋ยวตามพวกเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ ในร้านร้านเปิดใหม่ของเขากับร้านป หกทับสาม Let's go
เฮ้ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้ว แล้วก็เราใส่พวกอะไรนะ เราสั่งอะไรนะเตี๋ยวชาบู
ชาบู
มี สามน้ำก็คือ
น้ำซุปสามอย่าง
น้ำซุปเลือกได้ จริงๆน้ำซุปมันมีสี่อย่าง ต้มยำเย็นตาโฟ น้ำดำแล้วก็น้ำใส แต่เราเลือกน้ำดำ น้ำใส เย็นตาโฟ แล้วก็อันนี้เซตสี่เก้าเก้าไซส์ M แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งก็คือเซต L หกเก้าเก้า แล้วก็ อะไรนะตำหลวงพระบางเขาว่ามาที่นี่ก็คือต้องสั่ง
ตำหลวงพระบางครับ
ก็เหมือนกับมันขึ้นชื่ออยู่เนาะ
ใช่ครับ เป็นของขึ้นชื่อของที่ร้านเขา
ใช่แล้วก็นี้เราใส่อันนี้เข้าไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะกินน้ำเย็นตาโฟ เพราะว่าฉันชอบกินเย็นตาโฟ เย็นตาโฟโฟ แล้วก็เส้นเราสั่งมาสามเส้น เส้นใหญ่มาม่าบะหมี่ เส้นก็มีประมาณหก หกเส้นมาที่รัก ใช่ไหม
ใช่ครับ
ฉันเอาเส้นบะหมี่ก่อนเลย
เชิญเลยครับ
โอ้ยทำไมเนี่ย
เต็มที่
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอตัดก่อน โอเค คุณไม่ต้องมาดูฉันดิ มันเลอะเทอะหมดแล้ว เพราะว่ามันเลอะเทอะ คุณจะมาแอบมาดูฉันทำไม
อ้าวก็ให้ผู้ชมเห็นว่าเวลาคุณกินเป็นยังไงไง
อ๋อลืมแนะนำไปว่าสั่งน้ำ ชาเย็นมา
สามฤดู
ชาปหกปหกทับสามก็คือเขาบอกว่ามีชาผสม ของมาเลสามอย่างไม่รู้อะไรบ้างเขาไม่ได้บอกแต่ว่าคือสามอย่างเมื่อกี้ชิมไปแล้วเนาะ
ชามาเลย
ก็คือ
หอมหวานน่ารับประทาน
หอมหวานมันมันมันไม่หวานก็คือแบบคนไม่กินหวานอ่ะคือเลิศหนูชอบมาก อันนี้อร่อยแนะนำลองสั่งดูนะ มา ชิมเลย
ครับเริ่มจากน้ำเย็นตาโฟ
เอาแล้วไม่มี ตักน้ำซุปเหรอ <laughs> แล้วจะตักยังไงอะ
ก็ช้อนไงคะ
โอเค แล้วก็
โอ้ยหอมมาก
อืมเดี๋ยวชิมแบบ ปกติก่อนนะไม่ใส่อะไร
อ่า
ชิมน้ำเขาก่อน
เดือดเดือดเลยครับ
อืม
<laughs> ร้อน
อืม อืมน้ำซุปอร่อยแต่ค่อนข้างหวานนิดนึง
อ่าโอเค
เดี๋ยวขอเติมน้ำส้มหน่อยนะ
ครับ มีซอสมีน้ำส้ม
ใช่อันนี้ซอสซอสไอ้นี่ไงมันชาบูไงน้ำชาบูอ่ะก็คือเนื้อเอาไปจุ่มชาบูได้
ครับ
โอเคเดี๋ยวลองชิมเส้นชิม
มีถ้วยขึ้นมาด้วยครับนี่ให้เห็น
อืม มันเดือดเกิน พอใส่อันนั้นลงไปก็ได้อยู่ แต่ถือไม่ถึงกับว้าวนะ
อ่า ก็ถือว่าแค่ พอปานกลางปานกลาง
ใช่อันนี้คือพูดตรงๆไม่ได้อวย
ครับ
อืม แต่โดยรวมก็อร่อยดี
อ่า
อืม แต่น้ำซุปไม่ถึงกับว้าวนะ
ครับผม
อันนี้น้ำใสใช่ป่ะที่ลุงสั่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะลองชิมทั้งสามน้ำดู อืมน้ำใสก็ออกแนวจืดๆแต่ได้อยู่มากับเด็กก็สำหรับเด็กอะไรก็ได้อยู่ น้ำดำใช่ไหม
มีน้ำดำครับ
อืม น้ำดำหอมหอมยาจีน
อ๋อเครื่องยาจีน
ขึ้นมาเลยเครื่องยาจีนใช่อร่อยดีน้ำดำอร่อย
อ่า
เดี๋ยวเราจะลองชิม น้ำดำแบบชาบูดูเนาะ
อ่าได้ครับ
จิ้มน้ำชาบูอ่ะ แป๊บหนึ่ง เขาไม่ให้ตะเกียบเรามา หรือว่าเขาไม่มี เฮ้
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมาชิม
ให้เกี๊ยวมาด้วย
จะมาชิมเนื้อชาบู
เกี๊ยวเกี๊ยว
กับน้ำจิ้มชาบู นี่นะ
ปึ๊บ
อืม
เป็นไงมั่ง พอได้กินกับน้ำชาบูแล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเขาอร่อย
อ่าน้ำจิ้มถูกใจนะ
ใช่ น้ำจิ้มอร่อย เนื้อก็ทั่วไป เพราะว่ามันยังไม่ได้ ไม่ได้ชาบู ชาบูเลยอ่ะนึกออกป่ะเนื้อก็ยังค่อนข้าง
อ่าไม่ใช่ไม่ได้ไปทางชาบูจ๋า
ใช่ไม่ใช่เนื้อสไลด์อะไรอย่างนั้น ก็คือ
ครับ
ถามว่ามันเหนียวไหม มันก็เหนียว แต่ว่าไม่ได้เหนียวเยอะ
ครับผม
อร่อย โดยรวมก็อร่อย เดี๋ยวเรามาชิม
อ่าตอนนี้อ่า
อะไรนะ
ตำหลวงพระบางนี่ครับที่คุณสั่งมาใส่ปลาร้า
ตำหลวงพระบาง ใช่ เพราะว่าตำหลวงพระบางเขาจะสไลด์มะละกอมาประมาณเนี้ย
ครับ
เดี๋ยวมาชิมดู อืม หอมมะละกอ หอมปลาร้าหอม
ใช่หอมปลาร้า
เอ้ย ไม่ใช่หอมมะละกอพูดผิด หอมปลาร้าแล้วก็มะนาว อืม อืม
ชอบไหมครับ
อันนี้ว้าวอร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยใช่ไหมอันนี้เป็น signature ของทางร้านเขาเลย เขาแนะนำมา
ใช่ มะละกอหั่นมาแบบเนี้ย อืม อันนี้อร่อย อันนี้เราสั่งอะไรนะ เผ็ดกลาง ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่
อืม
ถูกใจใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ไม่ได้เผ็ดมาก ลุงกินได้
โอเค
ป้อมไม่ได้เผ็ดจี๊ดนะ โดยรวมอร่อย เดี๋ยวให้ที่นักชิมบ้าง
ได้ครับ โอเคเนี่ยถึงตาผมแล้วเนี่ย ผมจะเริ่มจาก เย็นตาโฟก่อน ให้เขาให้เกี๊ยวมาด้วยเมื่อกี้ ตาโฟต้องกินกับเกี๊ยวร้อนๆเลยครับเนี่ย แต่ก็หอมนะ อืม ออกเปรี้ยวๆเค็มๆนะไม่ได้แบบ
หวานนะหนูว่าติดหวาน
ใช่ประประมาณนึง
ไม่ได้เค็มนะฉันว่าหวาน แต่ว่าถ้าคนกรุงเทพอะเขาชอบอยู่นะ แต่เราคนต่างจังหวัดเราไม่ค่อยชอบติดหวานเท่าไหร่
ใช่ รสชาติก็กลางๆไม่ได้ว้าวมาก
ไม่ได้ว้าว
อืม ก็ อร่อยอยู่ พอประมาณ
จะหมดถ้วยอยู่แล้ว
อืม ต่อไป
อ๋อเมื่อกี้มาเมนูใหม่ ที่สั่งไปก็คือ หอยนางรมซีทรงเครื่อง
หอยนางรมทรงเครื่องครับ
ใช่
อย่างเด็ด
ให้สามีโดบ <laughs> สั่งให้สามีโดบ ให้สามีสำเร็จรูป
อย่างเดือด ไปเอาเส้นใหญ่ให้ลุงหน่อย
เส้นใหญ่ใช่ไหมแล้วฉันจะเอายังไงอ่ะ
ใช่ครับ
มือหนึ่งถือกล้องแล้วก็มือหนึ่งจับเส้นเหรอ
อันละ
โอ้โห
ยกมาเลย ยกมาเลย
โคตรเมียเลยนะเนี่ย
อะไรได้เท่านั้นก็เท่านั้น
ให้หมดเลยเหรอ
อ่านั่นแหละ โอเค <laughs> ตอนแรกได้นิดเดียวนี่ได้เยอะโอเค เส้นใหญ่ก็ต้องกินกับนี่
นี่อ่ะใช่ มามาฉันตักให้ออกออก
ว่าไม่มีเนื้อไม่มีอะไรเลยนะ
ใช่ก็ไม่ได้ใส่ลงไปไงเดี๋ยวจะใส่ให้
<laughs>
แป๊บหนึ่ง เอาโกยมาให้ฉันหน่อยเนี่ย โอเค
เป็นการกินที่แบบเรียลลิตี้สดๆเดือดๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวรอสักพัก ให้มันพอแบบไม่ต้องแดงมาก
ครับ
โอเค อันนี้น้ำน้ำซุปอะไรนะน้ำใสเอาตักน้ำเอง
น้ำใส เหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะครับ
ขอหวักก็ได้ปะล่ะ บังขอหวักตักน้ำซุปได้ไหมคะ
โอ้เดือดเดือด
ลวกปากนั่นน่ะ
โอ้ย นี่ครับ
อ๋อหวักอย่างเดียวใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ฮะ
เอาอีกไหม
ได้อยู่ อืมแต่กินกับเส้นใหญ่อร่อยน้ำเนี้ย
อืม
แจ๋วแจ๋ว
ไม่ต้องปรุงก็อร่อยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นี่น้ำส้มเขา ถ้าดูจืดไป
อร่อยสำหรับลุงลุงว่าลุงโอเค
แล้วก็มีน้ำส้มให้เนี่ย
กินเส้นใหญ่กับน้ำอันเนี้ยครับ
อือฮึ
อืม เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่
ใช่ก็ก็มันเป็นก๋วยเตี๋ยวไงแต่มันเป็นหม้อชาบู
แจ๋วเลย
น้ำใส
ร้อนๆเราไม่เป่า
พอแล้วแต่ค่ะ บ่า <laughs> อ๋อทีนี้ก็กินเลยก๋วยเตี๋ยว
คุ้ม แจ๋ว
นุ่นกินหลวงพระบางนุ่นมาแล้วก็ต้องกิน
เราไม่ใช่สายส้มตำหรอกแต่ว่าก็ต้องชิม หอมบางแต่หอมปลาร้าจริงปลาร้าหอม
ใช่
ปลาร้าหอมมาก
ระวังน้ำหก
ครับครับ
ตักดีแล้วก็กินเออ ง่ายกว่า
สำหรับผมไม่ใช่สายส้มตำหรอกแต่ว่าก็พอกินได้
อืม อร่อยไหม
อร่อย
ใช่
ไม่เผ็ดมาก
ใช่อืมน้ำลายกระเด็น
<laughs> sorry มันไม่เผ็ดมาก
เอาหอยไม่กินเหรอ
แจ๋วเลย
ใส่จาน
หอย หอยต้องตักใส่จาน
ใช่ก็เอาเครื่อง ตักเครื่องทีละนิดทีละอย่างใช่ ราดลงไป อ้าวแล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ไม่ให้เหรอ
ส่วนมากเขากินกับพริกเผา
ไม่ก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดดิ ก็ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เหรออ๋อนี่ไง ใช่เหรอ อืมนั่นแหละ ก็ราดน้ำจิ้มนั้นอ่ะ
นี่นะครับ
โอเค รูดเลยรูดออกจากจานเลย
นี่นะ
ใช่
ใจอ่ะ อือหือ เดี๋ยวจะฟิป
เอ้ยเขาไม่กินกันเออ
เดี๋ยวจะคึก ไม่รู้จะทำอะไรต่อ
กลับไปต้องจัดเลย
ไม่น่ากินเลยอย่างนี้ แต่โดยรวมสำหรับผมผมว่าอร่อย แต่ไม่ถึงได้ถึงกับแบบว่า <coughs> อร่อยจนแบบว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
รสชาติใช้ได้รสชาติเป็นกลางๆ
อ่ะฮะ
สามารถบอกเขาได้เค็มเค็มมากเค็มเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาปรุงเขาได้แต่โดยรวมผมว่าโอเค ร้านเขาเพิ่งเปิดใหม่ด้วย จากสาขาเก่า
ร้านเขาอะเปิดนานแล้วแหละแต่ว่าเขาที่ย้ายมาตรงนี้อ่ะเพิ่งเปิด
ใช่ ใช่ครับ ก็มารับประทานมากินกันได้นะครับที่ร้านปหกทับสาม กรุงเทพกรีฑาสิบห้า
เส้น ถนนกรุงเทพกรีฑาร่มเกล้า
ครับกรุงเทพกรีฑาสิบห้าแยกหนึ่ง
ห้า
ราคาก็ไม่แพงมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The BigBank ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับดูคลิปจนจบ แล้วก็มาตามรีวิวพวกเรามาได้นะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอาหารให้อร่อยแล้วก็สุขภาพดีนะครับเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับทุกท่าน bye bye see you again tomorrow.